แนะนำร้านเติมเกม FC Mobile อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวดเร็วปลอดภัยร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ครับ มาเมื่อวานเปิดสอหานักเตะด่วนนะครับ ได้ซีดานนะครับร่างบันดงดอ ร้อยสิบสาม ไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองเปิดให้ยาวๆเลยครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกว่าเกลือนะครับส่วนมากนะ มาผมจะมาลองเปิดยาวๆให้ดูครับ เดี๋ยวแรกมาเปิดยาวๆเลย มาเปิดหัวมาซื้อขายไม่ได้มาก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ มาว่าจะมีนักเตะ ร้อยสิบสาม ออกไหมนะครับ โอ้โห อันนี้แป๊กครับ รีใหม่ ไปแล้วครับ รอบแรก มาเปิดฟรีไปก่อน ปรับฮีโร่มาแล้วครับ เฮ้ย คาราเกอร์หรือเปล่า ซี วี ไป ซี วี ไป โอ้ ซี เอ เอ็ม ครับ โอ้มีฮัมซิกนะครับ ที่ได้ลุ้นนะ ถ้าฮัมซิกก็พอได้นะครับ ร้อยสิบสาม นะ ไป เฮ้ย ยัง ยังลุ้นอยู่ครับ ยังลุ้นฮัมซิกอยู่นะ ไปต่อครับ ไปต่อ โอ้ เรียบร้อยครับ ลีวันหนึ่งมันแลกแต้มได้ประมาณ สองหมื่น นะครับ ถ้าเราสมมติว่าเนี่ยเดี๋ยวผมแลกมายาวๆเลยครับ คิดว่าสัก สองหมื่น เนี่ยจะได้ตัวอะไรดีๆไหมนะครับ มา ซี เอ็ม เปิดหัวมาแล้วครับ ซีดานหรือเปล่า เพราะว่าได้ไปแล้วนะ กองกลางไม่ค่อยอยากได้ดิ ถ้าเป็นเจอหลานได้เอาอยู่นะ เฮ้ย มาไอคอนครับ เจอหลานมาแน่ครับนี่ ซี เอ็ม ไอคอนมาแล้ว ปะ ร้อยสิบสามนะ ร้อยสิบห้า ปรับ โอ้ ร้อยสิบสองครับ โอ้โห มีตัวหนึ่งครับ โซคราเตสนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะ เนี่ย ถ้าใครขาดกองกลางนะครับ เฮ้ย พอได้อยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าผมกลางเยอะแล้วดีครับ ถ้าไม่ได้ซีดานเมื่อวานน่าจะเอาอยู่นะ มา เปิดอีกสักใบ ซื้อขายไม่ได้ โอ้โห คิดว่าซื้อได้นะครับ ถ้าซื้อได้ก็จะเอาอยู่นะ เนี่ย เหลือตัวสุดท้ายครับเนี่ย ผมว่าตัวนี้ใช้ได้นะ คล้ายๆกับกุลลิตนะครับ ถ้าใครอยากได้กองกลางตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ แต่ว่าผมกลางเยอะแล้ว ไป รีบไป ตัวเมื่อกี้ก็ดีนะครับโซคราเตสนะ แต่ไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับ ไปเปิดยาวไป ตัวดีมาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะเมื่อกี้ ซี เอ เอ็ม เปิดหัวมาก่อน ชาตันหรือเปล่า ไอคอนไหม ไอคอนไหม โอ้โห ฮีโร่ครับ มาอีกแล้วทรงเดิมครับชุดนี้ ทำซิกไม่ออกครับ ผมว่านะ โอ้นะเนี่ยนั่นไงครับ เนี่ยชอบหลอกสับขาหลอกแบบนี้ตลอดนะครับ ไปรีใหม่ครับ เราเปิดหาตัวที่พอเล่นได้นะครับ ตัวร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ตัวไหนที่มัน ไม่ ไม่เล่นไม่ได้แล้วก็ไม่เอานะ ซี บี มาก่อน ยังไง ปรับซื้อขายไม่ได้ โอ้โห ไม่มีประโยชน์เลยอันนี้ น่าจะซื้อขายได้นะ ปรับนารูหรือเปล่านารูเอานะ เฮ้ย ฮีโร่มาว่ะ นารูคาราเกอร์ว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องนี่ครับ เหลือแค่นี้นะ นารูคาราเกอร์ สตัมได้หมดครับ สามตัวนี้ได้อยู่นะ ได้เล่นครับ ได้เล่น มาใบที่สี่ มับ โอ้ จบครับแบบนี้ โอ้ มาดีแล้วนะครับ ไป โอ้หลายรอบแล้วเนี่ย มันจะเปิดให้ยาวๆเลยครับว่ามันจะมีตัวดีๆ drop มาไหมนะครับ ไป เปิดฟรีไป ปรับลิเวอร์พูลครับ ผมไม่เอาครับ ไม่ ไม่ ไม่อยากได้นะลิเวอร์พูล นี่ครับ ถ้าใครแฟนลิเวอร์พูลก็โอเคนะ มีให้ลุ้นแค่นี้นะครับเนี่ย ผมว่าน่าสนใจอยู่นะ นี่ อุ๊ย มีข้างล่างอีกนี่หว่า ลืม โอ้โห เยอะอยู่นะครับเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา รีใหม่เลยครับ วีคหน้าอาจจะมีไอ้ของมาดริดเข้ามานะครับ แต่ว่าออกยากครับผมว่านะ โอกาสออกน้อยนะ นี่ของลิเวอร์พูลยังไม่ออกนะ ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้าเนี่ย ยังไม่ออกเลยครับ มับฮีโร่มาวะ เฮ้ย เจอหลานหรือเปล่า มับ ซี บี อ่า คาราเกอร์ครับ มีลุ้นคาราเกอร์นะ นารู แล้วก็สตัมนะครับ สามตัวนี้ได้อยู่ ยังไง ใบต่อไป รู้เรื่อง ร้อยสิบสอง โอ้ ไม่ไหวปะ ร้อยสิบสามจะออกไหมครับ มาดูเดี๋ยวดูยาวเลยครับ ว่าจะมี drop มาไหมนะครับร้อยสิบสามนะ เนี่ยผมแลกให้ยาวๆเลยอ่าเปิดหัวไอคอนครับ แบบนี้สวยงามสิครับ แบบนี้ได้ลุ้นเลยครับ ถ้าเปิดมาเป็นไอคอนแบบนี้นะ ถ้าเป็นร้อยสิบสามนี่แจ่มนะครับ ซื้อขายไม่ได้นะครับ ยู ซี หรือเปล่า ยู ซี ออกหรือเปล่า มับ แอล ดับเบิลยู เฮ้ย นะบานว่ะ เหลือแค่นี้นะครับ เหลือกิจกับตันร้อยริเบอรี่ แล้วก็ริวันโดนะครับ แล้วก็นาบานนะครับ เฮ้ยนาบานมาแน่ นาบานมาแน่ครับ รอบนี้ ใบนี้แหละรู้เรื่องเลยครับ มับ ชีวิต อู้มาสวยแล้วนะเมื่อกี้นะ แต้มผมจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปแลกมาต่อครับ เดี๋ยวจัดให้ยาวๆเลยวันนี้ มันจะมี drop ไหมนะ ซี เอ็ม อ่า เปิดหัว ซี เอ็ม มาแล้วครับ ไอคอนไหม ขอไอคอนก่อน ไอคอนนี้ได้ลุ้นเลยนะ ซื้อขายไม่ได้ ใบที่สามครับ ไอคอนไหม ไอคอนไหม อ่า ไอคอนมาแล้ว ซี เอ็ม ไอคอนนะครับ เจอหลานหรือเปล่า มาไปแลกมาเพิ่มครับ อีกห้าพันนะครับ ลุยต่อครับ เดี๋ยวจัดให้ยาวๆครับ มาครับ มาดีครับ รอบนี้มาดีครับ มับร้อยสิบสามครับ โอ้โหร้อยสิบสามออกจนได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ซี เอ็ม ร้อยสิบสามออกนะครับ ไปต่อครับ อีกใบนี้รู้เรื่องครับ ตัวไหน เฮ้ย เฮ้ยเหลือเหลือแค่นี้นะ แต่การนี้มันเป็นวิเอล่าไม่งั้นก็โทนี่โค้ดนะครับ สอง สองตัวนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าการ์ดมันเป็นการ์ดครบรอบสองปีนะ เนี่ยครับ ไม่โทนี่โค้ดก็วิเอล่านะครับ เปิดหมดเลย เยอรมัน อ่า แบบนี้เป็นโทนี่โค้ดครับ ไม่ใช่สไวสไตเกอร์นะ สไตเกอร์มันการ์ดเอเฟอร์ติโวนะครับ เป็นโทนี่โค้ดนะครับ แต่กลางผมไม่ขาดอะดิ เนี่ยร้อยสิบสามออกแล้วนะครับ drop แล้วนะ แต่ว่าก็หลายรอบอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูโทนี่โค้ดหน่อย ว่าประมาณเท่าไหร่นะ ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ โทนี่ โทนี่โค้ดนี่ครับ โอ้โห สองพัน กว่าล้านนะครับเนี่ย ก็เป็นสายส่งบอลนะครับ เนี่ยถ้าใครหานักเตะไว้ใช้งานนะครับ เนี่ย ได้เลยครับเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวผมกลางผมไม่ขาดเดี๋ยวผมเพิ่งเปิดได้ซีดานไปเมื่อวานนี้นะ ถ้าไม่ได้ซีดานผมก็เอานะครับเนี่ย โทนี่โค้ด แต่วันนี้ก็ไม่เอาครับ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนะว่ามี หนึ่งร้อยสิบสาม drop มากแค่ไหนครับ ก็หลายรอบอยู่นะครับเนี่ย ก็หมดไป อืม หลายพันอยู่นะ แต้มต่อเวลาพิเศษนะครับ โอ้ย ไม่ ไม่เยอะดิ เพราะผม ผมเพิ่งแลกมาใหม่นะครับ อ่ะ ไม่เอาครับ ไม่เอา ผมเพิ่งแลกมาใหม่นะ ถ้าลงทุนสักสองหมื่นเนี่ย ได้ตัวดีไปใช้งานเลยครับ ผมว่านะ แต่ว่าหลายรอบหน่อย แต่ว่ามีออกมาแน่นอนครับ หนึ่งร้อยสิบสาม นะ ไปต่อครับ ซี เอ เอ็ม มาแล้ว ชาตันหรือเปล่า ชาตันเอานะ โอ้โห แบบบล็อกบล็อกนี้มานี่รู้เลยครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อ่ะ ใช่ไหมนะ ว่าแล้ว มันชอบหลอกครับ ที่มีแบบฮัมซิกมีอะไรมาเนี่ย แม่ง drop ร้อยสิบเอ็ด ตลอดเลย ชอบหลอกนะ ไปต่อครับ มับ โอ้โห ซื้อขายไม่ได้มาก่อนเลย ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอเป็นไอคอนมา โอ้ ลิเวอร์พูลครับ เอาอยู่ โอ้ ไม่เอาครับ ลิเวอร์พูล ไม่ไหว เป็นลิเวอร์พูลร้อยสิบห้านี้ได้อยู่นะครับ ไปต่อครับ มับ อ่า นี่ไอคอนมาก่อน แบบนี้สวย แบบนี้สวยเลย ไอคอนมาแล้ว มับ แอล ดับเบิลยู อ่า น้ำบานว่ะ เฮ้ย น้ำบานมาว่ะ น้ำบานแน่ครับแบบนี้ ใบที่สาม มับ อังกฤษ อ่า น้ำบานครับ น้ำบานมาแน่ครับแบบนี้ เหลือซื้อขายไม่ได้นะครับ ซื้อขายได้กับไม่ได้นะ ที่ยังไม่ออกนะครับ มาลุ้นน้าบานเต็มตัวครับ ซื้อขายไม่ได้ โอ้โห เหลือสองอัน เหลือสองตัวสุดท้ายครับ ไม่นะบานก็กัปตันนะครับ อุ้ย น้าบานออกว่ะ มาครับ ใบนี้รู้เรื่องเลย นะ บ้าน มาให้ลุ้นนะครับ โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้โห นะบานเกือบออกนะเมื่อกี้ เหลือห้าสิบห้าสิบแล้วนะ เหลือสองช้อยสุดท้ายนะครับ มา ซี เอ็ม มาก่อน มาเปิดต่อครับ ลุยต่อไม่ต้องรอ ฮีโร่ครับผม ฮีโร่มี เขานะครับโอ้ไม่เอาครับ ไม่ผ่าน รีใหม่ มา คาราเกอร์ออกไหมเนี่ยวันนี้ คาราเกอร์เจอหลานนะครับ ได้อยู่นะ มับ อ้าวอันนี้ได้ลุ้นครับ ไอคอนเปิดหัวมาไอคอนครับ นี่ครับ ยูเซมาแน่ครับรอบนี้ โอ้โห ไอคอนมาก่อนแบบนี้ได้ลุ้นครับ ไป ลุยต่อครับ ใบที่สอง มับ ซื้อขายไม่ได้ อ่า ยังได้ลุ้นอยู่ครับ ซื้อขายไม่ได้ไม่เป็นไร เราเน้นใช้งานครับ ไม่เน้นซื้อขาย มับ แอล ดับเบิลยู อ่า นะบานหลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะครับนะบานเนี่ย มา ลุยต่อครับ มับ ไอคอนว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันบัลลังดอร์นี่หว่า ริวันโดนะครับ เนี่ย ถ้าใครหานักเตะไว้ใช้งานก็เนี่ย ริวันโด ก็พอได้อยู่นะครับ โอ้แต่ผมไม่เอาอะ เอาลีใหม่ครับ เมื่อกี้ตัวที่น่าสนใจที่ผ่านมาก็มีโซคราเตสนะครับ ริวันโด แล้วก็มีโทนี่โค้ดนะครับ ร้อยสิบสาม นะ มาเปิดมาเป็นไอคอนครับ แบบนี้ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้นอยู่ ใบต่อไป ซื้อขายไม่ได้ครับ โอ้ยังไม่ได้ เยอะ ใบต่อไป มับ ซี ดี เอ็ม ครับ มีอลอนโซ่นะครับ ให้ได้ลุ้นอยู่นะครับ ถ้าได้ก็ดีครับ เดี๋ยวไปแลกเป็นชิ้นส่วนเอานะ ไปเปิดต่อครับ อีกรอบนึง มับ โอบาซิล โอ้โห เรียบร้อยครับ ใครไม่รู้ไม่เห็นหน้าด้วย รีใหม่ทีครับ รออะไร โอ้โห แต้มจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปแลกมาอีกครับ มับ แอล บี โอ้ยไลเซ่หรือเปล่า ไลเซ่หรือเปล่าเนี่ย มับซื้อขายไม่ได้นะครับ มาไปแลกมาอีกครับ หนึ่งพันเราหมดไปเยอะแล้วนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ มาเปิดให้ดูแล้วว่ามัน work ไหม ลิเวอร์พูล โอ้ ไม่เอาครับ หมดแล้ว มาแต้มเหลือ หนึ่งพัน สุดท้ายครับ มาดูครับว่าจะได้ตัวดีไหม เฮ้ยไอคอนมาว่ะไอคอนมาว่ะ ก็ร้อยสิบสองสิบสามก็ออกยากอยู่นะครับแต่ว่าก็มีออกให้เห็นอยู่นะมีเปิดมาตั้งนานครับมีร้อยสิบสามออกตัวเดียวนะโทนี่โค้ดนะครับ แต่ว่าถ้างบสักสองหมื่นเนี่ยได้แน่นอนครับร้อยสิบสามสักตัวหนึ่งนะ นะครับซื้อขายไม่ได้อ๋อ มาทรงเดิมอีกแล้ว มาทรงเดิมอีกแล้ว อ่าร้อยสิบมา เรียบร้อย โอ้แต้มหมดแล้วครับไม่น่าจะพอนะ ไม่น่าจะพอครับ คงไม่แลกแล้วนะครับก็ประมาณนี้ก็กันนับยาวแล้วเนี่ย ไม่ก็รอบสุดท้ายนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะก็มาแลกให้ดูแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเกลือค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับถ้าใครหานักเตะใช้งานก็ลองลุ้นดูครับเผื่อได้ตัวดีนะ แต่ว่าถ้างบสองหมื่นนี่ได้แน่ครับร้อยสิบสามสักตัวหนึ่งนะ โอ้เกลืออีกแล้ว หมด หมดแล้ว หมดครับ ก็ เดี๋ยวเปิดนี่ก่อนนะ เปิดรอบสุดท้ายนี่แหละ ถ้าไม่ได้ลุ้นก็จบครับ แอล ดับเบิลยู โอ้โหมาหลอกเหมือนเดิมครับ หลอกเหมือนเดิม อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ